มาเริ่มเลยจ้า <laughs> อุ๊ย เด็ดผักถ่าเลย <laughs> ฟงใส่หน้าจ้าคนนึง กินข้าวจ้ามื้อนี้ แจ่วปลาทูนะจ๊ะ ตำแจ่วปลาทูนะจ๊ะ ผักกาดขาว กวางตุ้ง มีบักพริกนำ บักพริก บักแตง แล้วก็บักฮุ่งจ้า บักฮุ่ง บักฮุ่งนะคะ มา กินข้าวกับแจ่วปลาทูนะจ๊ะ คำแรกแหกหมานจ้า กินกับผักสดนะคะมื้อนี้ ผักบ่ได้ลวก แซ่บ ผักกาดขาว ผักเน้นๆ ข้าวสวย กวางตุ้งจ้ะ พริกหยวก เผ็ด แตง กรอบดี เผ็ด น้ำบักหุ่ง น้ำบักหุ่ง บ่เน้นข้าวแล้วค่ะ เน้นแจ่วกับผัก บักหุ่ง เห็นนิยมกินกันเนาะ ฮิตกินกันแฮง ดิบ มีเปลือก ดิบปอกเปลือก เหิมจักหน่อย แต่ว่ากินแบบมีเปลือกนะคะ เพิ่นมียางนะคะ เปลือกมียางบ่กิน ถ้าจะกินแบบดิบแบบเนี้ยให้เอาไปต้ม แนะนำ ให้ไปต้มก่อน ถ้าจะกินแบบมีเปลือกให้ไปต้มก่อน ถ้าจะกินดิบให้ปอกเปลือกก่อน <laughs> บักหุ่งดิบกับแจ่วปลาทู <laughs> แซ่บ บ่ขม <laughs> ดีเลย เหิมนิดนึง เนื้อหน่อยๆ ยังมาเหิม <laughs> หมาน้อยกวน เหิม เอ้า เป็นยังลูกหละ เหิมด้วยนะจ๊ะ เหิมด้วย โอ้ เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อ แซ่บ โอเคเนาะ <laughs> ใจบ่ถึงค่ะ <laughs> บ่กล้ากินดอก ดิบๆ ทั้งเปลือก <laughs> ขมขนาดเด้อ บอกไปเลย เนาะ แซ่บจ้า มื้อนี้เน้นสุขภาพแน่ <laughs> งดแป้งมาเด้อ <laughs> โอเคค่ะ แจ่วปลาทูและผักสดจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย